คนเก่งจริง นิ่งเงียบ ไม่พูดมาก การที่คนหนึ่งคนจะได้รับการยกย่องว่า เก่ง หรือมีความสามารถ ไม่ได้วัดจากการที่เขาพูดมาก หรือการแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง แต่เป็นเรื่องของวิธีคิด การจัดการตนเอง และการลงมือทำอย่างมีประสิทธิภาพ คนเก่งจริงมักแสดงออกด้วยการนิ่งเงียบ ฟังและคิดมากกว่าพูด เพราะพวกเขารู้ว่าแต่ละคำพูดมีพลัง และผลกระทบที่มากมาย ดังนั้น การนิ่งและพูดเมื่อจำเป็น เป็นวิธีการของคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และมีปัญญาที่แท้จริง หนึ่ง ความเงียบ และการรับฟังช่วยเสริมสร้างความเข้าใจ หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดของคนที่เก่งจริง คือการให้คุณค่ากับการรับฟังมากกว่าการพูด การรับฟังอย่างลึกซึ้ง ช่วยให้พวกเขาเข้าใจมุมมอง ความคิด และสถานการณ์รอบตัวได้ดีขึ้น คนเหล่านี้มักไม่พูดก่อนที่พวกเขาจะมีข้อมูลเพียงพอ เพื่อให้แน่ใจว่าคำพูดที่ออกจากปากพวกเขาเป็นสิ่งที่คิดมาอย่างดีและมีคุณค่า คนเก่งจริงรู้ว่าการพูดมาก อาจทำให้เราพลาดการรับฟังความคิดเห็น หรือข้อมูลสำคัญจากคนอื่น การรับฟังไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาได้รับข้อมูลใหม่ๆ แต่ยังแสดงถึงความนอบน้อม และเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่น การรับฟังอย่างตั้งใจ ช่วยให้คนเก่งจริงมีข้อมูลเพียงพอสำหรับการตัดสินใจหรือการแสดงความคิดเห็นที่มีคุณภาพ การรับฟังยังแสดงให้เห็นถึงความถ่อมตัว เพราะการไม่พูดมาก ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้หรือไม่เข้าใจ แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่า พวกเขาเปิดกว้างที่จะเรียนรู้จากคนอื่น และมองหาความรู้จากทุกที่ คนเก่งจริงไม่ได้คิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง แต่พวกเขาให้ความสำคัญกับการสะสมความรู้ และประสบการณ์ก่อนที่จะแสดงออกมาในรูปของการพูดหรือการกระทำ สอง การนิ่งเงียบเป็นการแสดงถึงความมั่นใจ คนที่เก่งจริง มักจะเงียบและนิ่งในเวลาที่คนอื่นอาจรีบพูด หรือแสดงความคิดเห็น นี่ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่รู้หรือไม่มั่นใจ แต่เพราะพวกเขามั่นใจในความสามารถและความคิดของตนเอง จึงไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องพูดเพื่อยืนยันตัวเอง การนิ่งเงียบในบางครั้ง อาจแสดงถึงความมั่นใจที่แท้จริง เพราะการมั่นใจในตัวเอง ไม่ได้มาจากการต้องพิสูจน์อะไรผ่านคำพูด แต่แสดงออกผ่านความนิ่ง และการแสดงออกอย่างเหมาะสมในเวลาที่จำเป็น คนเก่งจริง เข้าใจว่าการพูดมากเกินไป อาจทำให้คำพูดของพวกเขาสูญเสียคุณค่า และบางครั้งคำพูดที่มากเกินไป อาจทำให้คนอื่นมองว่าเราไม่มั่นใจในสิ่งที่เราพูด การนิ่งเงียบและฟังทำให้คนอื่นรับรู้ถึงความมั่นใจ และความมีวุฒิภาวะของเรา การที่พวกเขาไม่เร่งรีบในการพูด หรือแสดงความคิดเห็น ยังเป็นการแสดงออกถึงการตระหนักรู้ และความมั่นใจว่าพวกเขามีความสามารถเพียงพอที่จะจัดการกับสถานการณ์โดยไม่ต้องใช้คำพูดมากมาย สาม การพูดน้อยทำให้คำพูดมีคุณค่า คนเก่งจริง มักเลือกใช้คำพูดที่มีน้ำหนัก และจะพูดเฉพาะเมื่อเห็นว่าจำเป็นเท่านั้น การพูดมากเกินไปทำให้ความสำคัญของคำพูดลดลง แต่หากเลือกที่จะพูดเฉพาะเวลาที่ควรพูด และในประเด็นที่มีความหมาย คำพูดของเขาจะถูกมองว่ามีน้ำหนัก และเป็นที่ยอมรับมากขึ้น การพูดน้อย ไม่เพียงแต่ทำให้คนเก่งจริง ไม่เสียพลังงานออกไปกับการพูดที่ไม่มีประโยชน์ แต่ยังทำให้คำพูดของเขามีความน่าเชื่อถือ และถูกต้องมากขึ้น คนที่พูดน้อยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้เรื่อง แต่เป็นการเลือกพูดเฉพาะในประเด็นที่เขามั่นใจว่ามีความสำคัญและถูกต้อง การพูดมากอาจทำให้คนอื่นมองว่า เราไม่มีการวิเคราะห์ หรือตรึกตรองก่อนพูด ในขณะที่การพูดน้อยทำให้ผู้อื่นเห็นถึงความรอบคอบ และการคิดที่ละเอียดลึกซึ้ง การพูดเมื่อมีข้อมูลหรือการเลือกใช้คำที่เหมาะสม ทำให้ทุกคำพูดมีความหมายมากขึ้น และคำพูดเหล่านั้นจะมีผลกระทบที่ดีกว่า สี่ การควบคุมอารมณ์ และความนิ่งสร้างเสถียรภาพในสถานการณ์ที่ท้าทาย ในสถานการณ์ที่มีความตึงเครียดหรือท้าทาย คนที่เก่งจริงมักจะรักษาความนิ่ง และไม่พูดมากเกินไป พวกเขาเลือกที่จะสงบ และคิดอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะตอบโต้ หรือแสดงความคิดเห็น การตอบโต้ด้วยอารมณ์ หรือพูดมากเกินไปในสถานการณ์ที่ท้าทาย อาจทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือความเข้าใจผิด การนิ่งเงียบจึงเป็นการควบคุมตนเองที่ดีในการประเมินสถานการณ์ และให้เวลาตัวเองได้คิดอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป การควบคุมอารมณ์ในสถานการณ์ที่มีความเครียด เป็นเรื่องที่สำคัญมาก การที่เราพูดน้อยหรือนิ่งในช่วงเวลาที่อารมณ์พุ่งสูงขึ้น ทำให้เรามีเวลาในการประเมินสถานการณ์ และตัดสินใจในทางที่ถูกต้อง การพูดมากในขณะที่อารมณ์ยังไม่สงบ อาจทำให้เราพูดสิ่งที่ทำให้สถานการณ์แย่ลง หรือทำให้เกิดความเสียหาย การนิ่งเงียบจึงเป็นวิธีที่ดีในการปกป้องตัวเองจากการตอบโต้ที่ไม่เหมาะสม และทำให้เรามีเวลาคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลมากขึ้น ห้า การพูดน้อย และการทำมากคือหัวใจของความสำเร็จ คนเก่งจริง มักจะเน้นที่การลงมือทำมากกว่าการพูดแสดงความคิด หรือความคิดเห็นมากมาย พวกเขารู้ว่าคำพูดไม่มีค่าเท่ากับการกระทำจริง การแสดงให้เห็นถึงความสามารถ และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการทำงาน จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงความเก่งกาจของพวกเขาได้ดีกว่าการใช้คำพูด เพื่อแสดงความเห็น การทำมากกว่าพูด เป็นคุณสมบัติที่ทำให้คนเก่งจริง ได้รับความนับถือจากคนรอบข้าง และได้รับความสำเร็จในชีวิต การพูดถึงแผนการ หรือเป้าหมายมากมายไม่มีค่าเท่ากับการลงมือทำจริง การที่คนเก่งจริงเน้นไปที่การทำมากกว่าการพูด เป็นเพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่า การกระทำที่เกิดผลลัพธ์จะพูดแทนตัวเองได้ดีกว่าคำพูด การพูดมากอาจเป็นเพียงการแสดงออกถึงความคิด แต่การลงมือทำเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นถึงความสามารถ และความทุ่มเทอย่างแท้จริง คนเก่งจริงจะไม่พูดถึงสิ่งที่พวกเขาจะทำหรืออยากทำ แต่จะทำให้สำเร็จแล้ว ให้ผลลัพธ์เป็นตัวบ่งบอกถึงความสามารถของพวกเขา คนเก่งจริงไม่ได้ต้องการการยืนยันตัวตนผ่านคำพูด หรือการแสดงความคิดเห็นมากมาย พวกเขาเน้นที่การนิ่ง ฟัง และคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนที่จะพูด การนิ่งเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่รู้หรือไม่เข้าใจ แต่เป็นการแสดงถึงความมั่นใจในตัวเอง และการเตรียมพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ การพูดน้อย ยังทำให้คำพูดของพวกเขามีคุณค่า และความน่าเชื่อถือมากขึ้น และในที่สุดการลงมือทำมากกว่าพูด คือกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในชีวิต หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ